มันอย่างหมอกบันไดหมอกเครื่องบินนะ ไม่ได้ขึ้นไปไหนให้เอาขึ้นวันเด็กอะเครื่องบินจอดอะ เอาขึ้นเขาน้อยๆก็ปลาไปเอวอยู่โลก ไอ้ซื้อทองให้แม่เอาใส่เจ้าของงมนี่ แล้วไปไหนอะ ได้ใส่ของแท้ใส่ของปลอมเขาด้วยใส่ คนเราอะแต่งย่องคือพ่อคือแม่กันตอนเป็นคนเนี่ย บางครั้งบางคราวเขาไม่ได้เปิ้งหรอกมีเรื่องเล่าให้ฟัง มีแม่คนหนึ่งนั่งรถเมล์ ติ้วครัวกับรุ่นกระจุนไปนั่งบนเตียวขึ้นรถเมล์มันมีละอ่อนพ่อใจคนหนึ่งอายุ27 28เนี่ยแต่งเนื้อแต่งตัวผูกเนคไทใส่สูทติ้วกระเป๋าเจมบอลใส่เกิบหนังมันเรื่องมากๆนั่งบนรถเมล์ก่อนอีแม่คนนั้นก็เตียวขึ้นรถเมล์ไอ้น้อยคนนี้มันก็หันแม่อุ้ยคนนั้นเตียวขึ้นรถเมล์มามันก็ลุกขึ้นนั่ง พอมันลุกขึ้นนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็บอกอันอีแม่โอ้ขอบคุณนะลูกเนอะขอบคุณขอบคุณโอ้หน้าตาดีแท้ๆมีน้ำจิตน้ำใจแต่ลูกเหย อย่า แต่งเนื้อแต่งตัวจะดีใส่สูทผูกเนคไทเห็นเนาะอย่าใส่เกิบหนังมันติ้วกระเป๋าเจมบอลทำงานไหนอ่ะลูก อ๋อผมทำงานธนาคารอย่าโอ้ ลูกเอ๋ยทำงานถึงธนาคาร ยังมาห้อยรถเมล์อยู่ลูกยังมาซื้อรถสักกันไว้ขี่ไปทำงาน ไม่ได้มาเบียดเบียนกันอย่างอี้อ๋อลูกเอ๋ยอีแม่นี่นะ ลูกอีแม่เฮียนมหาวิทยาลัยยังบัดจบนะซื้อรถกันเป็นล้านเนอะขี่ขึ้นล่องขึ้นล่อง ลูกควรจะทำห้องครับขอบคุณครับครับแม่ครับที่เตือนผมขอบคุณครับแม่นั่งนะครับมาเป็นอย่างครับเดี๋ยวผมจะลงป้ายหน้านี่แหละครับแม่ครับขอบคุณนะครับที่เตือนผมครับแต่ผมขอบอกให้แม่อย่างหนึ่งนะครับรถผมมีแล้วครับผมซื้อแล้วครับโอ้แล้วซื้อแล้วยังมาเอามาครับพอดีผมซื้อให้พ่อให้แม่ผมเอาไว้ไปจ่ายกาดครับ มันต้องได้ขึ้นรถเมล์อย่างแม่แล้วครับ กูหูอีกูก็รู้ไปถาม มันซื้อแต่มันซื้อให้พ่อให้แม่มันขับ ลองคิดนะแล้วเขาบ่ใช่ว่าอันนี้อู้ม่วนๆจะไปการแม่แม่แม่จะกินอย่างก็พ่อจะกินอย่างก็ลูกจะไปกาดกรรมอย่างอี้เขายังอู้บ่จ้างบางคนนะ มีอย่างเดียวว่าจะฝากซื้ออย่างอย่างคือแม่มึงฝาก แม่มีตังค์เลยอันไปละยังไม่ได้กินแล้วกู มันบอกภูมิใจ คือพ่อคือแม่จริงพ่อแม่จึงด่าลูกด่าเต้าเรื่องปกตินะทุกลุงว่า เรื่องปกติ ตอนที่เขาเป็นละอ่อนพ่อแม่ด่าเขาเสี่ยงพื้นฟ้าหน้าแผ่นดิน บางทีเขาก็โกรธที่พ่อแม่มาด่าเขาอย่างพอเขาไปมีครอบมีครัวเขามีลูกมีผัวมีลูกมีเมียขึ้นมาเขาก็ด่าลูกด่าเต้าเหมือนกับที่พ่อแม่ด่าเขาถ้าพ่อแม่ย้อนทำมึงไปด่าลูกมาอย่างแม่ไปฝากผมบอกนี่มันจะเหมือนป้าทนาย มันก็ดังอย่างเดียวกันนะอันเขาระงับได้ระงับ วันนั้นตุ๊ลุงไปอบรมกลุ่มแม่บ้านนะแม่บ้านว่านะตุ๊ลุงนี่อย่างไผ่บาอยู่ต้อยไผ่บาหู มั้ง อย่างอีแม่มันบ่ป้อนว่ะ เอาผมได้นะแม่มึงมีหูดังสามหูไอ้ เอาหัวมันโกรธเนี่ยหมู่เฮาหมู่ได้ป่าพ่อป่าแม่ไปฮื้อตาเนื้อตาที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลาย มีเวลามีโอกาสไปก็ร่วมทำบุญไหนก็ไปตู้ไปที่ไหนตู้เอาบุญมาบอกเอาความดีมาบอกให้กับศรัทธาชาวบ้านแน่ตู้ถึงมาเป็นอย่างถึงวันนี้นะว่าดีแท้อารามสันติสุขถ้าหมู่เฮาน่าเคยไปอะลูกเคยไปอันคนที่เคยไปจะหูว่าตุ๊ลุงอยู่อย่างไรตุ๊มันจะอยู่ง่ายบ่มีอย่างรูหลา นั่น ถึงวันนี้นะแม่บ้านพาลงเดือน7 วันก่อนนะจ้างถึงวันนี้ยากกินยากว่าข้าวสารก็ซื้อนะเป็นเดือนกระสอบท่าน แต่ก่อนอยู่หลายนะซื้อเดือนเป็น2 กระสอบคน อาหารป่าเนี่ยถ้ามีไผ่บริจาคเนี่ยตุ๊ลุงต้องซื้อเดือนหนึ่งประมาณ6 กระสอบกระสอบ100 430กว่านะก็บอกว่าฟัง ป่าของตู้นี้เป็นหมื่นตัวนะไอ้พ่อพ่อหลวงบ่ใช่มกปัน2,000เป็นหมื่นตัวนะตัวใหญ่นะท่าน ใหญ่นักแกแต่ปลาดุกน้ำเสีย นักขนาดนั้นเพราะอย่าเต็มสาอันพี่น้องนะสาตู้ลุงนายาวไป150 เมตร150 เมตรยาวไปนี่กว้างนี่ประมาณ15 เมตรหรือเกือบ20 เมตรกว้างนี่นะ เราฟังตุ๊ลุงก็อยู่ทุกวันนี้หาคนเดียวซอกคนเดียวเท่านั้นรอเรียนหนังสือทุนการศึกษาตุ๊ลุงหาคนเดียวเท่านั้น ที่ฮันที่ตุ๊ลุงอยู่ถึงวันนี้นำมีศรัทธาแม้แต่คนเดียวตุ๊ลุงมีความจริงใจจริงจังกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนี่อู้ดีแต่ด้วยความเคารพถ้าตุ๊ลุงจุนี่นะตุ๊ลุงอู้กับจริงนี่นะมันมีไผ่นิมนต์ตุ๊ลุงหลอกถึงวันเนี่ยมีงานถึงวันตุ๊ลุงมีงานจนถึงเดือนกุมภาปีหน้าคนอู้ต่อหน้าไฟวันที่31นี้ตุ๊ลุงต้องไปเขาดาวที่เมืองน่านเมืองไหนบอกให้ฟัง บ่ใช่เขาดาวคือเต้ส่งท้ายแน่ไม่เข้าใจผิด เต้อย่างส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เปิ้นก็เทศอย่างที่เปิ้นนั้นเทศอะไรเนาะสวดมนต์ข้ามปีอะป้นหาร เนาะบ้านเราก็ทำนี่ บ้านเราก็ทำสวดมนต์ข้ามปีไปอย่างสร้างบุญสร้างกุศลบ้านหมู่เฮาหมู่ตันอะไรถ้ามีโอกาสได้สร้างบุญสร้างกุศลนี่นะทำไปเถอะที่ไหนก็ได้บ้านตุ๊ลุงตึงบอลตึงวันนี่เวลาตุ๊ลุงไปบอกไปที่ไหนตุ๊ลุงจะบอกบุญไปตัวคำว่าบอกมาได้หมายถึงจะต้องให้ศรัทธาเอาเงินมาให้ตุ๊ลุงมันใจ ถ้าตุ๊ลุงบอกใครจะไปหู ถ้าเราบอกท่านทำก็ได้บ่ทำได้เป็นเรื่องของท่านไม่ใช่เรื่องของตุ๊อันชีวิตคนเราต้องขึ้นอย่างนักท่าน ท่านเต็มใจทำบุญกับตุ๊ลุงท่านก็ทำท่านบ่เต็มใจท่านก็ไม่ต้องทำท่านต้องไปเครียดต้องไปซีเรียสกับเรื่องตรงนี้เพิ่นมาบอกเขาบ่ทำก็บ่ดีเนาะอันสิ่งเหล่านี้ท่านต้องคิดถ้าท่านทำไปแล้วครับถ้าท่านทำเดือดร้อนนะหนึ่งครอบครัวเดือดร้อนสองตัวเองเดือดร้อนสามพี่น้องสังคมเดือดร้อนท่านบ่ต้องทำเงิน100เนี่ยท่านหูก็ว่าประเดี๋ยวเนี่ยซื้อปูนแก่นยังไม่ได้อะท่าน เงิน100ซื้อปูนแก่นมาได้นะเอาตัง20 บาทที่เราอ่อนไปโรงเรียนมันยังมาเอาเลย มันเหมือนแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนเมื่อพ่อน้อยพ่อหนานเขาอีพ่ออีแม่เขาเอาไปห้างเป็นสาวอายุ70 80 50 60ขึ้นไปลงขึ้นสเก็ตอ่ะบัดต้องว่าตังสาวเด้อ แค่5 บาทไปได้เปิ้นไปกาดไปรีซื้อที่ลาบแกงอ่อมปิ้งมาได้สตางค์เปิ้นยังเหลือ ก็อย่างที่ลุงว่าประเดี๋ยวเนี่ยตัง100เข้าปั๊มน้ำมันกินกาแฟได้แก้วเดียวก็นะ2 แก้วยังไม่ได้ อนุเฮาหมดท่านทั้งหลายทุกก็ฝากบุญฝากกุศลไว้กับญาติโยมทั้งหลายนาฬิกาทุกก็มีเลิศเดี๋ยวสถาอย่างว่าทุกหมูเวลานี่ทุกเป็นคนมีเวลา ก็พอด้วยเหมือนกันนะพี่น้องทั้งหลายก็พอด้วยเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านทุกลุงต้องขอสุมาอภัยกับอีพ่ออีแม่เขาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายทุกคนที่มาในวันนี้ตั้งแต่เจ้าภาพไปโดยเฉพาะเจ้าภาพเก่าของเขาเนี่ยก็คืออีป้อหลวงบุญนันบุญเลิศนี่เป็นนะหรือว่าป้อหลวงนองเนี่ยพี่น้องทั้งหลายซึ่งเป็นสีซึ่งเป็น สามีกาคนเมืองเขาก็เป็นผัวอีเม่ มานั่งเป็นประธานด้วยกันนี่พี่น้องทั้งหลายส่วนเจ้าภาพการเทศน์การทำนั้นป้อหลวงพรหมินทร์ป้อพรหมินทร์แม่จันทา จันทรมณีพี่น้องทั้งหลายพร้อมกับครอบครัวสาราจตุปัจจัยใจยาการทั้งหมดเนี่ยทำบุญด้วยกันพี่น้องการไปหายังแม่หลวงบัวเขียวจันตมณีแม่หลวงบัวเขียวอายุเปิ้นอย่างว่านั้น72 ปีจากอีพ่อไปจากอีแม่ไปจากลูกจากเต้าได้สั่งได้ลาไปสักคนเปิ้นไปตามบุญตามกรรมที่เปิ้นได้สร้างมาจะมันเถอะเรื่องเสียใจเป็นเรื่องปกติวิสัย สร้างบุญไว้กับตัวเฮ้อนักๆคนเฮานี่จี้กับตัวนะแต่คนอื่นเฮาไม่จี้นะพี่น้องเคยสังเกตก่อนเวลาเขาไปอย่างกินเลี้ยงกันนะอย่างสปาสปันเลี้ยงคนอื่นเลี้ยงได้หมดก๋วยเตี๋ยวถ้วยเท่าใดพี่น้องของกินของว่าจำเท่าใดเขาเลี้ยงคนอื่นได้แต่เขาจะซื้อมาในภายครอบครัวเนี่ยบางทีเขาขึ้นหน้าขึ้นหลังขึ้นแถมขึ้นแล้วขึ้นเองมันอย่างพอกินอย่างพอใจอันทำบุญกับตัวไว้เพื่อนักๆบุญนี่นะมันอยู่ที่ตัวเราไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น ก็เลยถือโอกาสนี้บอกคุณต้องขอสุมาอภัยกับอีพ่ออีแม่เขาเด้อพ่อน้อยพ่อหนานท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายที่มาในวันนี้โดยกำอู้ของตุ๊ลุงนี่อาจจะบ่ม่วนหูเท่าใดแต่ตุ๊ลุงนี่เป็นคนมีจริงใจจริงจังมีสัจจะกับญาติโยมอู้ให้คนเป็นฟังไม่ใช่มาอู้ให้คนตายฟังคนตายก็จบไปแล้วขอสุมาอภัยอีพ่อตัวท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายตัวแต่ผมได้ล่วงถูกพ้องผิดพ้องขอสุมาเธอกำอู้กำจา ดอกกำโบราณว่ากำอู้ผิดหูบ่สู้มวลมิตรย่อมมีตัวห้องสันดานถ้วยและจอนมันมีสังขารแต่มันมีวิญญาณมันยังหูถูกต้อง หอมกันหน่อย หอมเอานี้ไปกำลังจะบอกพอดี ว่า เอาหลวงพ่อเงินก็พระหลอดบอกมา หลวงพ่อเงิน ยังมีเงินนะ พี่น้องทั้งหลายที่กำไปยิ้มอย่างตุ๊ลุงบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่แทนน้ำใจ บ่ได้เอามาขึ้นเอามาหงายบ่ได้เอามาแจกถ้าน้อยมาไว้บนๆเอาไว้เอาไว้ พี่น้องทั้งหลายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เกี่ยวกับพระเมตตามหานิยม บ่ได้เอามาโฆษณาบ่ได้อย่างเป็นการสินน้ำใจไปได้ท่านทำบุญก็เอาไปเนอะเป็นที่ระลึกเหมือนกับเขามางานศพอะวันเพิ่นเอาศพไปถ้าพอเนอะไปแจกของที่ระลึกเพิ่นเดี๋ยวฮือแต่อย่าเอาอย่างมาหมูเถอะพอถึงเวลานั้นก่อน อันนี้ทำบุญกับตุ๊ท่านได้ช่วยตุ๊อารามสันติสุขมีศรัทธาสักคนท่านช่วยกันน้ำก้าไฟกับละอ่อนไปโรงเรียนทุนการศึกษาสตางค์ท่านได้บุญได้กุศลด้วยกันนี่ทำบุญตัวใดไผ่ทำบุญร้อยตุงจะฮื้อองค์ อันที่เอาฮื้ออีกน้อยนั้นไปนั้นพระรอดไปนั้นเป็นพระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรไผ่ได้ไปนึ่งต้องเอาติดตัวนะติดรถติดลาเดินทางบ่ต้องไปไว้บ้านถ้าไว้บ้านจะไม่ได้ผล สำหรับอันนี้เป็นพระรอดใบมะขามตุ๊ลุงเคยเอามาอู้ที่นี่หลายเตื้อ อารามสันติสุขอยู่ได้เพราะมีพระรอดใบมะขามนี้เกี่ยวกับเรื่องการเดินทางท่านไปที่ไหนเอาติดรถขับรถขับเรือขึ้นล่องได้ล่องต้องบ้านเตียวเมืองเพื่อติดเนื้อติดตัวแต่ถ้าท่านเสียดายเงินท่านบ่ต้องทำเนื้อต้องบอกก่อนถ้าถามว่าตู้ต้องทำบุญเท่าใดไผ่ทำบุญร้อยจะฮื้อองค์ นะ ถ้าอีพ่ออีแม่เขาบอกว่ามี50 บาทมีตัง20 บาทหอมได้ก่อนต้องว่า20 บาทน้อย10 บาทก็หอมตู้ลุงได้เด้อแต่ตู้ลุงบ่ฮื้อ ก็20 บาทก็กีบมันก็บ่ได้อะ แล้วมึงมาต่อ80มึงไปพูดไปเลย อันพี่น้องทั้งหลายว่าดีแต่กระเดียวถ้าตุลุงเทศจบก็ทำบุญเนื้อไผ่ใครทำบุญกระเดียวก่อนรอเทศจบก่อนเนาะอันหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายทุกคนทุกหลายอนุโมทนาบุญพี่น้องทั้งหลายคนเฮาอยู่ด้วยกันไปเอ๊ะบ่ต้องใส่ซองก็ได้ว่าดีแต่โยมว่าดีแต่แบบเป็นหยังเราเอาเดี๋ยวก่อนกระเดียวก็ทำโอ้เอาละกะกระเดียวก่อนบอก เอาละกะเอาก่อนละเอียด เดี๋ยวเอาหลวงพ่อเงินกะเอาพระหลอด เอาอย่างก็ได้กะ อันเดียวเอาซองผ้าป่าไป ซองผ้าป่าก็ได้เพราะคนใจถึงไหม เอาหลวงพ่อเงินไป3 องค์เอาหลวงพ่อเงินไป2 องค์เนาะแล้วเอาพระรอดไปองค์เนอะแต่ว่าจะเอาพระหลวงพ่อเงินเอาเหมือนกันคือ3เนาะเอา ได้เหมือนกันเนาะอนุโมทนาเนอะที่หลวงพ่อเงินด้วยก็เดี๋ยวกันเนอะไผ่ข้าทำบุญฟังเจ้าลองให้ตู้ขอตู้อู้จบตรงนี้ก่อนเนาะแต่อันนี้เพื่อนเอามาทำบุญแล้วก็หนานะจะตู้เรื่องนี้นะ ได้มา ไม่ใช่ยังเอาดูอีกน้อยน้อยตะกี้น้อยใส่เท่าไหร่ลูก100ได้อันถ้า200ได้2 อันวันนั้นฮึมึง2 อันนั่นเด็กที่นะมึง ลงไป อันหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายอันบอกว่าบางครั้งบางคราวบางคนนี่นะท่านถ้าเขาแจกนี่นะมันจะชอบ เพราะอย่างมันมีไผ่เล่าขวัญสักคนถ้าเปิ้นแจกนะโอ้มันเอามาแจกขจายแรกล่นมันคือเปิ้นแจกแต่ถ้าเขาบอกว่าไผ่ทำบุญร้อยเขาจะฮื้อองค์นี่นะ แม่จะเอาก่อนเอาไปใหญ่ๆบ้านเฮากันเลิกมันเอาละ เพราะมันเสี่ยงสตางค์ ถ้าหูฟรีมันเอาตู้นี้มันถึงเอาพระมาขายมันจะอู้อย่างนี้เพราะฉะนั้นกรรมเหล่านี้เนี่ยมาเป็นกรรมที่เป็นมงคลกับชีวิตท่านแต่ตู้บ่ได้คิดอย่างท่านถ้าตู้คิดอย่างนั้นอย่างตู้ลุงอู้ตะกี้บ่มีภัยนิพนธ์ก็เหมือนที่ว่าแม้แต่ในศาลตุ๊ลุงยังไปอู้มาแล้วอ๋อถ้าตู้ขอโทษเลยบ่ได้ความด้วยความเคารพตั้งแต่หัวหน้าผู้พิพากษาศาลเนี่ยเปิ้นยังมานั่งฟังถ้าตู้มันแน่จริงไผ่มาฟัง โอ้ย เอาไปใช่อวดเขาอู้ฟัง วันนั้นหมู่กกตไปทำบุญแถววัดนะแต่ช่วงนี้ศาลให้เบาไปเริ่มไปวันนั้นไปทำนะไป อันหมู่เฮาหมู่ท่านทั้งหลายนะทุกคนทุกท่านท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพต้องขอสุมาอภัยต่อท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายทุกหมดทุกท่านเนอะที่มาในวันนี้กำโบราณว่ากำอู้ผิดหูบ่สู้มนมิตรย่อมมีก็ห้องสันดานถ้วยและจ้อนมันมีสังขารแต่มันมีวิญญาณมันยังหูถูกต้องฟอดฟอดกันไปเสียงดังกิ่งก้องแต่แห่งตังในลั่นตัดเฮาปุถุชนคนเฮาเคร่งครัดมีอันฉันใดกำอู้ผิดหูมันจังบ่พอใจแต่ให้อภัยกันไว้เนื่อเจ้านิมิตตังสาธุถูปานังกตัญญูกตเวทิตาติพอสมควรแก่เวลาขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะ นี
สา
้
ธุสาธุสา